ครับอยู่กับช่วงประกาศข่าววันเสาร์นะครับ กับคุณจอยนะครับ วันนี้ได้มีข่าวรายงานมาว่ามีเด็กแว้นวัย สิบสี่ แว้นรถกลางเมืองลอสแอนเจลิส สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและตัวเขาเองนะครับ ไปชมคลิปกันเลยครับ จะเห็นได้ว่าเด็ก สิบสี่ คนนี้ได้แว้น และเขาหลุดถนนครับ แว้นมาด้วยความเร็ว วิ่งมาด้วยความเร็ว จนเบรกไม่อยู่ เบรกอยู่แหละ แต่ว่าหลุดถนน ทำให้เขาได้เสียหลักและรถล้ม ไหลถลายไปตามชายหาด จนเสียชีวิตถึงแก่ชีวิตนะครับ ได้ข่าวมาว่ารายงานการขับขี่บนถนน คุณควรจะต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ เพื่อความเพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ตัวคนอื่นและตัวคุณเองสำหรับข่าวค่ำบักจ่อย วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ